นั่นไปเบิ่ง ลูก ถ้ามันขายเลยไอ้ดวงมันสิซื้ออยู่คนขายขายกิโลละร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขายมันใหญ่ก่อน
นี่กูว่าเจ้าขายวังสองจิกลูกมันตายนี่หรอก
เดี๋ยวค่อยขายมันแหละ
มันขายตัวละเท่าไหร่หรอขายก็ขายเป็นกิโลไหนกิโลละร้อยคือตะซื้อ น้อยง่ายกิโลละร้อยเบิด
นี่มันจะเริ่มจะคุ้นคนแล้วเนี่ย
เออเนี่ย
มันไม่เริ่มจะไม่จิกแล้ว
อย่างว่าจะดูมันจักตัววุ่น มันหาทิศบ่อยๆคน
ประมาณนั่นแหละ
เริ่มนี่เนาะ
อืม
เบิดนี่
ประมาณห้า มันห้าสิบนี่แหละ
คนเนี่ยนะม่อนคนเด้อสี่ตัวตัวเมียมันจะดูซะออกลูกกัน มันจะลูกมึงเบิดได้อีหาน นั่นก็จะเทียงลูกแล้วนั่น
อืม
หน้าแดงอ่ะ แม่โทนมันน่ะ
ลูก ลูกตัวนี้มีมีเลย
นี่ดิ
มันต้องแต้ง
ลูกตัวนี้สิบสองเหลือแปด
โอ้อาจจะอยู่ในนี้ในนี้ก็ได้
โอ้ยมันนอนเมื่อไปแต่มันแหละก็คือมันนั่นได้ไหมเหลือสามตัวเป็นสี่
ผม
เป็นตัวเมียเบิดมันยังไปสามพี่น้องมัน คุณนอนหนึ่งโอซีพี่ดอกมัน มันไปเป็นกลุ่มของมันตัว
อืม
ทำวันไหนไม่ได้ทำโอก็มาตัดหญ้าเมื่อนั้นมันลงไปเคลียร์กินน่ะ ก็อยากให้มันหมุนแม่งค้อนแม่งหยังมองบ่เห็น
วันพรุ่งนี้แหละ
วันนี้ทำโอดิ
ทำดิ
วันจันทร์
อืม นี่แหละครับท่านผู้ชม ตื่นแต่เช้ามาครับผมก็ ให้อาหารไก่ครับผม เขามารอตั้งแต่เช้าเลยครับ ไก่กำลังเป็นรุ่นเป็นรุ่นเลยครับท่านผู้ชมนี่กำลังใหญ่ครับผมอันนี้ก็เป็น รอยไก่ป่ามาผสมครับเป็นแต้หูขาวครับผม เนี่ยไก่นมครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็ลูกก็เริ่มใหญ่แล้วครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นตัวเมียครับเนี่ยตัวเมียตัวเมียหลายตัวแล้วครับปีนี้ครับ นี่ก็ลูกมันครับผม อ้วนตับเลยครับเนี่ย กระเพาะเต้งเลย แต่ก่อนเนี่ยเดินเข้ามาไม่ได้ครับผมเปรียวครับเนี่ยเปรียวเดี๋ยวนี้แม่ให้อาหารทุกวันทุกวันทุกวันครับมันก็เริ่มมาหาแบบหาคนแล้วเนาะ ครับนี่นี่ก็เริ่มเป็นหนุ่มแล้วครับเนี่ย นี่เป็นหนุ่มเลย <laughs> ตัวใหญ่ชอบ ไล่จิกครับ
มาเสียเต้น
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชม วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ด้วยตื่นมาก็ให้อาหาร ไก่ครับ ให้เสร็จเขาก็จะไปกินอยู่ในป่าครับท่านผู้ชม
ไก่ไก่เห็นไก่โอ้คือหลายเถอะแม่มึงโอนเงินมาให้กูซื้ออาหารให้มันเลยว่ะ นี่นะแม่เดียวน่ะเต็มแม่นเบิดลูกมันแม่นเบิดทุกตัว
อืม
โอ้มันยังบนนี้น่ะมันยังอยู่ได้มาจักสิบปี
มันคุ้นคนแล้วเนี่ย
คุณแล้วคุณแล้วครับ
แต่ก่อนเดินไปนี่เปียว วิ่งหนีเลยเดี๋ยวนี้มันมา มันมากินทุกวันเนาะมันคุ้นนะ
ไม่ได้ว่าลง ไปข้างล่างจะไล่ดอก
มันก็วนแถวนี้แหละมันก็วนหาแถวนี้แหละ
ถ้าได้เขามากับเมื่อวานเนี่ยมันยังหนีมันก็กินนี่แหละมันก็วนเวียนอยู่
อืม นี่กำลังเป็นหนุ่มแล้วครับผมเนี่ยกำลังเป็นหนุ่มเลย หลายตัวครับ ฝั่งนู้นก็มีกันโอ้นี่ก็มีครับผม ไป โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมวันนี้เราก็อัปเดตเหมือนเดิมครับผมตื่นมาแต่เช้าครับ ตื่นตื่นมาแต่เช้าก็ให้อาหารไก่ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีสวัสดีครับ